สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ คิ้วเนี่ยมันเป็นมงกุฎของใบหน้าจริงๆนะคะ ถ้าไม่มีคิ้วเนี่ยหน้าเราจะเป็นอีกทรงหนึ่งอะค่ะ จะเป็นแบบโล้นๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนแบบคิ้วบางนะคะ เพราะว่าการคิ้วมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าชอบแบบเป็นดรัมเมเยอร์ เป็นนางรำประมาณนี้ค่ะ เขียนคิ้วอยู่ดีๆ แฟนมันก็ชวนคุยดีดี อ่ะ บ่นแล้ว คิ้วมันจะไม่เท่ากันนะคะ เวลาแบบเรากำลังตั้งใจเขียนอยู่แล้วมีคนแบบมาชวนเราคุยอะ เขียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ต้องแต่งหน้าแบบแต่งหน้าไปรำอะค่ะ มันถึงแบบว่าเขียนแบบเขียนเป๊ะอะ เดี๋ยวจะคลิปหน้านะคะ จะมาแต่งหน้าเป็นนางรำให้ดูนะคะ ว่าเวลาไปรำอะ เขารำแบบเขาแต่งหน้าประมาณไหน อันนี้มันเป็นความเคยชินนะคะ มันปื๊ดปื๊ดปื๊ดเสร็จนะคะ แล้วก็ลูบลูบลูบให้ได้สามแค่นี้นะ มันไม่เท่ากัน อ่ะ เติมค่ะ เติมขึ้นไป ตรงที่มันไม่เท่ากันนะคะ ที่จริงถ้าเราอยากให้เป๊ะเราต้องใช้รองพื้นนะคะ มาขีดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงด้านล่างคิ้วอะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ทาปากนิดนึงก่อน สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย